ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ก็ อยู่ว่างๆนะครับไม่ได้ปลูกอะไรวันนี้เราก็พามาดู ฤาษีผสมนะครับ อยู่ว่างๆก็ไม่รู้ทำอะไรก็มาดูต้นไม้ถึงแม้ไม่ตามกระแสนะครับแต่ก็สวยนะครับ มุมพวกนี้ครับเป็นมุมโปรดนะครับที่มาดูทุกวันนะครับดูแล้ว สบายตาครับเพราะสีสันเขามีมากเหลือเกินครับถึงแม้ราคาเขาจะ ไม่กี่บาทนะครับ ไม่เหมือนกับบอนสีนะครับที่ราคาแพงครับได้แต่นั่งดูนะครับจะซื้อก็ไม่ได้ ก็มาดูต้นไม้ครับหลักสิบนะครับ หลักสิบสวยๆ ต้นนี้ครับต้นโปรดครับ สวยงามมาก ต้นไม้หลักสิบแต่ว่าสวยงามมากครับเดี๋ยวหาที่เก็บก่อน หาที่เก็บ มันไม่ค่อยโดนแสงครับเพราะเนื้อที่ตรงนี้มันน้อยนะครับ ต้นไม้มันเยอะ เยอะ ต้นนี้ก็แปลกนะครับเห็นไหมครับแปลกมากเลย ไม้แปลกๆ ไม้น่าปลูกครับไม้10 บาท20 บาท เขามีหลากหลายลวดลายครับเห็นไหมครับลวดลายก็สีสันด้วยนะครับสีสันแปลกๆ วันนี้เสียงจะแปลกๆนิดหน่อยนะครับเพราะ หวัดนะครับแต่ว่า ยาฉีดแล้วครับเข็มที่2ครับ หวัดกินเสียงเลยเพี้ยนนะครับ ต้นนี้ครับหลากหลายสีสันนะครับเห็นไหมครับ สวยงามมาก ดูทุกทีก็ไม่เบื่อนะครับโดยเฉพาะมุมพวกนี้ครับ มุมหลากหลายสีสันพวกนี้ครับจะไม่เบื่อนะครับ สีสันเขาจัดจ้านนะครับยิ่งได้แดดสีจัดจ้านนะครับ สวยงามมาก ต้นนี้ก็สวยนะครับโปรดอีกต้นนึงครับ สวยงามมาก <coughs> พวกนี้ต้อง ปลูกเป็นแนวนะครับเป็นรั้วพวกนี้ครับจะสวยครับ ตัวข้างหลังก็สวยนะครับตัวเขียวครับตัวเขียวก็สวย เขียว อันนี้ตัวเหลืองนะครับคนละตัวนะครับแต่ว่าไม้ลักษณะเหมือนกันครับ จะเป็นวงเหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะเป็นวงเขียวนะครับตัวนี้จะเป็นวงเหลืองนะครับ คนละตัวครับ ตัวนี้จะเป็นขีดแดงครับตัวโปรดครับ สวยๆ ชมพูครับตัวนี้ครับชมพูกลางๆครับสวยงามมากครับ ทั้งกอเลยนะครับ อันนี้คือต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตัดแล้วนะครับก็เสียดายเหมือนกันครับตัดปักแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถึงแม้เขาไม่สวยเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ครับแตกใหม่แล้วก็สวยเหมือนเดิมครับเขาจะไม่สวยอยู่ช่วงหนึ่งแต่ตัดก็เสียดายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันไหนเราตัดเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ถ่ายบอนสีนะครับเพราะบอนสีผมไม่ค่อยสวยเลยเพราะผมตัดหั่นหัวเขานะครับ ก็เลยไม่มีไม้กระแสนะครับ ตรงนี้แสงน่าจะสวยนะครับ เพราะ ด้านแสงไม่สวย แดงเหลือง ตัดเขียวนิดหน่อยก็สวยนะครับ ขยับให้เขาหน่อย ต้นนี้จะได้ไม่ได้อากาศ แดงอลังการมากครับต้นนี้ครับเห็นไหมครับแดงมาก แดงสวยๆ ผมชอบก็แดงก็แดงครับลายก็ลายเลยนะครับ ลายก็ลายเลยนะครับ ต้นนี้ก็อีกลายหนึ่งครับ ตัวแปลกครับตัวแปลก ตัวนี้ตัวแปลก ตัวแปลกมีอยู่สองกระถางนะครับ ต้นนี้ เหลืออยู่ต้นเดียวครับตอนนั้นแจกเลยครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ต้นเดียวก็เก็บเอาไว้หน่อยครับ ตัวนี้สวยงามมาก ตัวนี้ก็ชมพูอีกต้นหนึ่งครับ ต้องตัดนะครับไม่งั้นเขาจะไม่เป็นพุ่มนะครับ ต้องตัด เหลืองสวยครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่เราชอบมากครับตัวนี้ครับ ต้องออกมาให้เขาได้รับแสงหน่อยนะครับ หาที่เก็บเขาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่รับแสงแล้วจะไม่สวยครับ หาที่วางสวยๆ หาที่เก็บไม่ได้ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราสวยๆ เพราะตรงนี้เขาปลูกใกล้กันนะครับปลูกเอากระถางไว้ใกล้ๆกันเพราะเนื้อที่มันไม่ค่อยมีครับ มันก็เลยทับถมกันครับ มันทับถมกัน สวยงามมากครับต้นนี้ครับ แนวแสงนะครับ วันนี้ก็พามาดูสวนฤาษีผสมของที่บ้านนะครับมีนิดหน่อยครับกับเขานะครับ ไม้หลักสิบครับแต่ว่าสวยๆนะครับ ไม่ต้องไปตามกระแสนะครับถ้าตามกระแสนี่เราไม่ทันแน่นอนครับราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ ต้นนี้ครับใบใหญ่มากครับ อันนี้ก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับเก็บเอาไว้ครับทำสายพันธุ์นิดหน่อยครับแปลกๆนิดนึง สวยนะครับ เดี๋ยวต้องตัดให้เขาแตกครับเขาเพิ่งแตกเยอะแยะนะครับเราตัดปลายนะครับยอดเขาเขาจะได้แตกเยอะๆนะครับ สายโปรดๆนะครับพวกนี้ครับเนี่ย สวยงามอลังการมากครับ ไม้ด่าง มาดูไม้ด่าง สวยๆ มันอยู่ที่แสงนะครับการเลี้ยงนะครับจะได้ให้สีสดๆแบบนี้ครับต้องดูที่แสงนะครับ กิ่งละ20 30พวกนี้ครับ ก็สวยได้นะครับ นี่ก็แดงสวยนะครับ พวกนี้จะปลูกเยอะหน่อยครับเพราะชอบมันครับตัวลายนะครับชอบมากครับ ตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ลายพราง หางประกัดเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยมี เริ่มแตกอยู่นะครับ เริ่มแตกอยู่ นะครับรกมากครับสวนฤาษีผสมครับรกมาก ครับคลิปนี้ก็มาชมต้นฤาษีผสมนะครับของที่บ้านครับ ต้นนี้นะครับสวยงามมากใครได้ไปปลูกแล้วก็จะได้หลงรักนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ